อีกหนึ่งประเด็นสำคัญนะคะที่ประชาชนจับตาการทำงานของรัฐบาลอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเดินหน้าโครงการแลนด์บริดจ์ระนองชุมพรสถานการณ์โครงการตอนนี้นะคะจะต้องใช้คำว่ารัฐบาลในเหยียบคันเร่งเลยค่ะเพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทางด้านของคุณอนุทินก็ออกมาพูดเองนะคะแถมวันนี้ยังมีทั้งคนของภูมิใจไทยแล้วก็คนของเพื่อไทยออกมาประสานเสียงบอกให้เดินหน้าโครงการนี้ซึ่งก็ย้ำว่าเรื่องนี้มีภาคประชาชนยังคัดค้านอยู่ค่ะ
ย้อนไป สี่ วันก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีประกาศด้วยตนเองเลยนะคะประกาศเดินหน้าโครงการแลนด์บริดจ์ระนองชุมพรคุณอนุทินขีดเส้นใต้ในตัวเลขโครงการมูลค่า เก้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทปรับจากมูลค่าเดิมคือ หนึ่ง ล้านล้านบาท ใช้เหตุผลว่าเป็นการเดินหน้าโครงการเพื่อพัฒนาให้ไทยเป็นศูนย์กลางการขนส่งและการค้าระหว่างไทยและอันดามันโดยโครงการนี้จะมีการลงทุนท่าเรือน้ำลึกสองฝั่งค่ะทั้งระนองและชุมพรเชื่อมด้วยรถไฟรางคู่มอเตอร์เวย์และท่อขนส่งเป็นทางเลือกแทนการเดินทางของเรือที่จะต้องอ้อมช่องแคบมะละกาคุณอนุทินยืนยันว่ารัฐบาลเดินหน้าโครงการนี้และมีการจัดทำร่างเอกสารประกวดราคาหรือว่า ที โอ อาร์ ภายในปีนี้เพื่อไม่ให้โครงการสะดุดค่ะ
ค่ะและล่าสุดวันนี้เองนะคะที่พรรคภูมิใจไทยนายพิพัฒน์รัชกิจประการว่าที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคมนาคมค่ะเปิดเผยถึงการเดินหน้าโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งเพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้เพื่อเชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยและอันดามันโครงการแลนด์บริดจ์นี้นะคะซึ่งภายหลังเนี่ยการเปิดตัวนะคะทีมของอบจ.ชุมพรของนายชุมพลจุลไสยอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ที่มาสมัครสมาชิกพรรคภูมิใจไทยในวันนี้แถมวันนี้นะคะคุณผู้ชมที่รัฐสภาค่ะทันตแพทย์ศรียาดาปาลิมาพันธ์นะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยยังเปิดไมค์ฝากข้อหารือไปยังนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะว่าให้สานฝันเดินหน้าโครงการแลนด์บริดจ์โดยย้ำว่านี่เป็นโครงการที่สำคัญที่นายเศรษฐาทวีสินนางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินหน้ามาตลอดค่ะ
ดูเหมือนนี่จะเป็นโครงการที่วันนี้ฝ่ายค้านอย่างเพื่อไทยทวงถามไปที่รัฐบาลใหม่อย่างรัฐบาลคุณอนุทินนะคะแม้ว่าฝ่ายการเมืองจะประสานเสียงให้เดินหน้าแลนด์บริดจ์แต่อย่าลืมว่าโครงการนี้มีเสียงคัดค้านจากภาคประชาชนเพราะกังวลผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับฐานทรัพยากรหลังจากที่ต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมามีการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นโครงการแลนด์บริดจ์เรียกกันว่าเวทีคอสามนะคะจัดโดยสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนข.ภายใต้กระทรวงคมนาคมค่ะเป็นเวทีที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากภาคประชาสังคมมากพอสมควรนะคะในเวทีคอสามมีการพูดถึงรายงานประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพหรือว่า อี เอช ไอ เอ ซึ่งประเด็นมันอยู่ตรง อี เอช ไอ เอ เนี่ยแหละค่ะ นอกจากเอกสาร อี เอช ไอ เอ ซึ่งมีจำนวนมากกว่า หนึ่งพัน หน้าถูกเผยแพร่ให้ประชาชนอ่านก่อนจัดเวทีเพียง สิบห้า วัน คือมันสั้นมากพันหน้าเนี่ยคุณผู้ชม อ่านกัน สิบห้า วันก็มีข้อสังเกตว่าเอ๊ะน้อยไปหรือเปล่า นักวิชาการและภาคประชาชนยังตั้งข้อสังเกตวิพากษ์วิจารณ์ อี เอช ไอ เอ ฉบับนี้ว่าไม่ครอบคลุมไม่รอบด้าน มีความผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริง ซึ่งพบจุดบกพร่องมากมายค่ะ อย่างเช่นโครงการก่อสร้างอยู่ในเขตอนุรักษ์เสี่ยงทำลายสิ่งแวดล้อม ภาคประชาชนและนักวิชาการระบุว่าการศึกษายังไม่ครอบคลุมพอ มีข้อมูลบางส่วนคลาดเคลื่อน และขาดการมีส่วนร่วมของคนในท้องถิ่นก็เลยมีข้อเสนอจากภาคประชาชนและนักวิชาการที่เขาเข้าชื่อกันออกเป็นจดหมายเสนอให้ยุติเวทีคอสามแล้วก็ให้ทบทวนศึกษา อี เอช ไอ เอ กันใหม่ แต่สุดท้ายเวทีคอสามก็จบลงนะคะ แล้วก็จบลงที่จะไม่มีการเปิดเวทีอีกครั้งหนึ่งจะมีการสรุปข้อเสนอจากเวทีคอสามทั้งหมดเพื่อส่งให้สผ.ต่อไป โดยบรรจุเสียงคัดค้านเป็นเพียงความคิดเห็นในรายงาน อี เอช ไอ เอ เท่านั้นค่ะ
ในเชิง ข้อมูลวิชาการทั่วไปเอาง่ายๆว่าที่ระนองเนี่ยจริงต้องบอกว่าเป็น เป็นป่าชายเลนระดับครูบาอาจารย์
อืม
นักวิทยาศาสตร์ทางเลรุ่นผมเนี่ย สามสิบปีที่แล้วเราเรียนจาก ระบบนิเวศป่าคีระนองครูบาอาจารย์เรามาทำงานวิจัยที่นี่นะครับโดยเฉพาะของเหงาต่างๆเนี่ยเกิดเป็นงานวิจัยมากมายสร้างองค์ความรู้ทางป่าชายเลนให้กับประเทศไทยเนี่ยมาจากระนอง จนกระทั่ง เราเห็นว่ามันมีศักยภาพที่จะนำเสนอเป็นมรดกโลกนะครับแล้วเราตอนที่เราทำงานเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยต้องบอกว่า มันมาจริงๆเริ่มต้นตั้งแต่สองห้าสี่เจ็ดที่เก็บข้อมูลจริงๆเนี่ยแล้วเราเชิญนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลระดับมือหนึ่งของประเทศทุกคนที่มา นั้นข้อมูลเราเนี่ยเราศึกษาแบบเต็มที่จริงๆจังๆเนี่ยเพราะฉะนั้นรอบทิศเนี่ยครับที่เราศึกษามีที่เดียวที่เราไปศึกษาคือตรงตรงท่าเรือ
ต้อง ตรงที่เขาจะทำท่า
ตรงตรงท่าเรือแต่ที่ดูว่ารอบด้านทั้งหมดเนี่ย เป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมาก ขณะที่เราเปิด อี ไอ เอ เอ้า ทำไมตรงนี้ทำไมความหลากหลายทางชีวภาพลองไปดูตัวเลขเป็นศูนย์
อืม
เป็นศูนย์บางสถานีเนี่ยเป็นศูนย์หมายความว่าศูนย์ตัวอย่าง ลงไปสามแกลบเนี่ย เจอสิ่งมีชีวิตแค่ตัวเดียวชนิดเดียวเป็นไปได้ยังไง บางสถานีเจออยู่สองชนิดสามชนิดสี่ชนิดเนี่ย ขณะที่เอาว่าข้อมูลล่าสุดที่เราเก็บกับอุทยานแห่งชาติแหลมสนเนี่ยครับแต่อยู่นอกเขตตรงที่เขาเขตแลนด์บริดจ์นะมันใต้ลงมาปากน้ำกระเปอหน้าหาดประพาสตรงเกาะกำต่างๆเนี่ยครับ ทั้งหมดรวมกันก็สองร้อยกว่าชนิดแต่ละสถานีเจอไม่ต่ำกว่ายี่สิบชนิด ซึ่งมันมันมันขัดแย้ง
แต่มันก็ระบบนิเวศเดียวกันนะอาจารย์ ปลามันไม่รู้หรอกว่าตรงนั้นเขาจะทำท่าเรือ มันก็ระบบนิเวศเดียวกัน มันมีความเป็นไปได้ต่ำที่มันจะสูญแบบนั้น
ถ้าพูดแบบกวนๆแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหเขาเลือกที่ได้แม่นจริงๆนะ ที่ที่ความหลากหลายทางชีวภาพเป็นศูนย์ขณะที่รอบด้านเนี่ยความหลากหลายทางชีวภาพสูงทั้งหมดเลย
นอกจากข้อสังเกตว่า อี เอช ไอ เอ มีความผิดพลาด คำถามที่เราถกเถียงกันมานะคะ ก็คือเรื่องของแลนด์บริดจ์จะกู้วิกฤตเศรษฐกิจหรือพาชีวิตคนไทยและสิ่งแวดล้อมดิ่งเหวหรือไม่นะคะ มันคุ้มไหมที่จะเดินหน้าโครงการนี้นะคะ ซึ่งมุมหนึ่ง ดร.เสาวรัตน์ รัตนคำฟู ผู้อำนวยการวิจัยด้านนโยบายนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ที ดี อาร์ ไอ ก็ย้ำด้วยว่ายังไม่เห็นประโยชน์สาธารณะจากการเดินหน้าโครงการแลนด์บริดจ์และเมื่อประเมินในเชิงเศรษฐศาสตร์ก็ชัดเจนด้วยว่าเราน่าจะแข่งขันกันกับมาเลเซียและสิงคโปร์ไม่ได้ค่ะ
คือถ้าเราดูในมุมภูมิรัฐศาสตร์ ในมุมเรื่องของเอ่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ มันเป็นเทรนด์โลกที่มาแรงมาก แล้วถามว่าโครงการขนาดใหญ่แบบนี้ เคยมี scenario ที่เอาสองปัจจัยนี้เข้าไปในนั้นไหม พอมันมีเรื่องภูมิรัฐศาสตร์แล้วมันทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการค้าการลงทุน เราเราคิด scenario แบบนั้นไหม คิดว่าเป็นจุดที่ทำให้คิดว่า เราต้องหยุดแล้วก็มา ปรับกระบวนการ ศึกษานับตั้งแต่เรื่องความเป็นไปได้ โดยการเอาเรื่องของ ปัจจัยที่เราเห็นเป็นปัจจัยหลักๆในโลกใบนี้ตอนนี้เรื่องของสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลง เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ที่มีความขัดแย้ง อย่างที่เราเห็นทรัมป์เรื่องของภาษี จีนกับสหรัฐอเมริกาที่ตึงเครียดกันแบบนี้ แล้วมันจะส่งผลยังไง มันต้องมีมันต้องมีแบบจำลองที่ทำให้เราเห็นภาพว่าการค้ามันจะเป็นเช่นทุกวันนี้หรอ เพราะตอนนี้การที่ประเมิน ผลกระทบทางเศรษฐกิจ ไม่ได้นำพวกนี้เข้ามาเลย แต่ว่าเป็นการคิดอยู่ในฐานแบบเดิม แถมฐานแบบเดิมที่คิดก็คิดไม่ถูกด้วย อย่างที่บอกค่ะก็คือ พอเกณฑ์เคสที่คิดเรื่องผลกระทบที่จะเกิดขึ้นใน ใน base case เคสที่เกิดขึ้นปกติ ก็ไปเปรียบเทียบกับแหลมฉบัง ซึ่งมันไม่ใช่ เพราะมันเป็นที่ที่มันมี traffic เยอะที่สุดแล้วในอุตสาหกรรมในประเทศ พอเป็นเคสสูงก็ไปเปรียบเทียบกับตันจุงเบเรปัสของมาเลเซีย ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้ มันเลยทำให้เห็นว่าไอ้ฐานคิดของเราเนี่ย มันไม่ได้อยู่บนโลกความเป็นจริงและโลกที่เปลี่ยนไปนะคะ อันนี้ก็ขอชวนคิดนะว่าโครงการที่มี ผลกระทบทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมมากขนาดนี้ยิ่งต้องรอบคอบ ถามว่าจะแก้ไขได้ยังไง ต้องแก้ที่ต้นเหตุ ต้นเหตุก็คือศึกษาเรื่องความเป็นไปได้ โดยการที่คิดเรื่องปัจจัยที่สำคัญในโลกเข้ามาเกี่ยวด้วยเรื่องเมกะเทรนด์
ที่ต้องชวนคุยเรื่องนี้วันนี้ เพราะว่าวันนี้ในรัฐสภามีการพูดกันนะคะ ที่พรรคภูมิใจไทยก็ยังมีตัวแทนของพรรคคุยกัน และเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีความเคลื่อนไหวจากภาคประชาชนที่จะไปยื่นหนังสือถึงพรรคภูมิใจไทยค่ะคุณผู้ชมเพื่อที่จะให้ทบทวนโครงการแลนด์บริดจ์ต่อเนื่องไปถึงร่างกฎหมายเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้อย่าง เอส อี ซี และเดี๋ยวภาคประชาชนจะมีเวทีคุยกันว่าผลกระทบอย่าง อี อี ซี ที่ทำก่อนแล้วในภาคตะวันออกมาคลอดลูกเป็น เอส อี ซี เนี่ยผลกระทบมันจะเอฟเฟกต์ต่อเนื่องอย่างไรนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามสถานการณ์การผ่านเพจ Facebook นักข่าวพลเมืองไทย พี บี เอส นะคะ